โรงเรียนอนุบาลยะลา เปิดทำการสอนชั้นอนุบาล 1 เมื่อวันที่ 19 กันยายน ปีพุทธศักราช 2496 สังกัดกรมสามัญศึกษา โดยอาศัยอาคารเรียนของโรงเรียนเมืองยะลา เป็นสถานที่เรียน มีนักเรียนจำนวน 26 คน ครู 2 คน โดยมีนางสาวจิตราอุดมวงศ์เป็นครูใหญ่คนแรก ในปีพุทธศักราช 2502 ได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนแบบ 008 จำนวน 1 หลัง 10 ห้องเรียน ตั้งอยู่เลขที่ 131 ถนนเทศบาล 3 อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา และได้ย้ายนักเรียนจากโรงเรียนเมืองมาเรียนที่แห่งนี้ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2503 จนถึงปัจจุบัน ปรัชญาของโรงเรียน ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นำวิชาการ วิสัยทัศน์ โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เปี่ยมคุณธรรม มีมาตรฐานวิชาชีพ ขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ คำขวัญของโรงเรียนอนุบาลยะลา ความรู้ดี มีอนามัย ใฝ่คุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลยะลา พิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษา อัตลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลยะลา ผู้เรียนมีมารยาทงาม วัฒนธรรมองค์กร ร่วมคิด ร่วมพัฒนา ใช้ฉันทามติ งานมีผลสัมฤทธิ์ ผู้รับบริการพึงพอใจ ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลยะลา บริหารงานโดย นายไพศาล ว่องพานุสกุล และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 4 ท่าน ตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมบริหารและพัฒนาโรงเรียน โดยมีจำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 1,829 คน แบ่งเป็นระดับชั้นปฐมวัย ตั้งแต่อนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นอนุบาลปีที่ 3 จำนวน 323 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1,506 คน นักเรียนได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนตามศักยภาพและความสนใจของนักเรียน ผ่านการดูแลและกำกับติดตาม จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยงานทางการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรชุมชน และองค์กรศาสนาต่างๆ โดยมีนายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยง เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนภาคีเครือข่ายในจังหวัดยะลาร่วมพัฒนาโรงเรียน ทั้งนี้ยังมีการบริหารจัดการโรงเรียน โดยแบ่งงานออกเป็น 4 ฝ่ายงาน ประกอบด้วย 1. ฝ่ายบริหารวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงบประมาณ 3. ฝ่ายบริหารงานบุคคล 4. ฝ่ายบริหารทั่วไป โดยยึดหลักการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานสากล พร้อมกับการบริหารแบบมีส่วนร่วม และใช้ไซแอมโมเดลในการขับเคลื่อน